จิ้งเหลนดุกดิก อะไรจ้ะ
เกโก้
ฮะไอ้จิ้งเหลนได้ริมรถสนามพลังของฉันแล้วไม่มีใครเข้าลูน่าแลได้และไม่มีใครเอารูปปั้นพระจันทร์ของฉันไปได้เพราะว่ามันเป็นของฉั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 น
ฮ่า เธอเก็บมันไว้ได้ไม่นานหรอกลูน่าเกิลเธอชนะลูกปั้นเป็นของเธอ เราไปแล้ว
ฉันนึกแล้วว่าสุดท้ายเธอต้องเข้าใจ
และเก็กโก้ล่ะ
และจะช่วยเขาและเอาลูกปั้นฉันคืนด้วยเธอแค่ต้องลงบันไดหนีไฟจากนั้นกลับขึ้นมาทางบันไดในตึกเพื่อออกประตูนั่นโอเค
ถ้าคิดว่าได้ผลนะ
ดูรูปปั้นมา
ไปเลยแคทบอยเร็ว
มันจบแล้วลูน่าเกิล แคทบอย
ฉันว่าฉันจะวางเจ้าจิ้งเหลนกับเจ้าแมวเหมียวเอาไว้ในลูน่าแลนด์ด้วยพวกมันจะเป็นรูปปั้นที่สวยมากเอาล่ะโอเล็ตผู้ไร้เพื่อนอยากเป็นเฟอร์นิเจอร์ของลูน่าแลนด์ด้วยไหมล่ะ
ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วคิดว่านะโอเคฉันจะยอมยกให้เธอจริงๆนกฮูก รูปปั้นพระจันทร์เป็นของเธอปล่อยเก็กโก้กับแคทบอยซะ
ฉันบอกว่ามันเป็นของฉันเหรอ ยกให้ตลอดไปเหรอ
ใช่ ยกให้ตลอดไปตอนนี้จะปล่อยเพื่อฉันได้หรือยัง
ไม่
ไม่แต่
อะไรลืมแล้วเหรอว่าฉันเป็นโจร ทีนี้ฉันก็จะได้คอลเลกชันรูปปั้นพีเจครบชุด
โอเล็ต เอาบินบิน
ฮึ อ้า โอ้
เออ เออ เออเออ
ช่วยด้วยแคทบอย
แคทบอยช่วยด้วยไม่นะ
จบโฆษณาไปที่ต่อไปได้แล้ว
ฉันตามไนท์นินจากับช่วยโอเลตกับเกโก้พร้อมกันไม่ได้เขาหลอกฉัน โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ โอเลตพูดถูกโกรธไปไม่มีประโยชน์โดยเฉพาะการโกรธเธอกับเกโก้ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วและทำใจให้เย็นเหมือนอาจารย์แฟง อุ๊ยผิดทาง <laughs> ว้าว ว้าว
จิ้งเหลนกระโดด
ว้าว ว้าว ช่วยด้วยได้โปรดแคทบอย
แล้วเข้า
เร็วเข้าช่วยเราด้วยได้โปรด
แล้วเข้าแคทบอย
ไม่เป็นไรแค่เปลี่ยนเกียร์ Super Cat Speed แคทบอยใจเย็นเอาไว้และทำตามแผนเพื่อช่วยเพื่อนๆ
ว้าวระวัง
ไม่ต้องห่วงทุกคนแคทบอยมาแล้วและเขาใจเย็นด้วยเหมือนกับอาจารย์แฟง Super Cat Speed ว้าวป้ายสุดท้ายสำหรับผู้โดยสาร
ว้าวเมื่อกี้สุดยอดเลย
ขอบใจที่ช่วยเรานะ
ไม่เป็นไรและฉันขอโทษที่โกรธพวกนายก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้เรื่องจริงๆ
ไม่เป็นไร
แคทบอยตัวจริงกลับมาแล้ว
ขอบใจทุกคนและฉันมีไอเดียบางทีถ้านายนินจากับพวกนินจาลีโน่โกรธก็คงเละเหมือนกันแล้วเข้าพีเจแมส
หยุดนะเจ้าแมวบ้า
ได้เวลาเข้าไปแล้ว
เจ้าทอมเดี๋ยวก็ฉลอกเว้นแต่มันจะเป็นกลลวงใช่จริงๆด้วย
ว้าวว้าว
โอเลต
ไม่ต้องห่วงฉันโอเค
ฉันเบื่อแล้วที่ได้เสียง PJ Masks แค่เสียงเดียวฉันจะเอาทั้ง3เสียงเลย
แย่แล้วเสียงฉันกำลังหายไป
เขาเอาเสียงเราไปด้วย
นี่แปลว่าชาลีและโรมิโอได้เสียงเราทุกคนเลยเหรอ
มันเป็นเพราะว่าเขาเก่งสุดๆ
แต่เราไม่เก่งพอไม่มีเสียงแล้วเราก็ร่วมมือกันเพื่อเอาชนะเขาไม่ได้และมันพอเก็กโก้ไม่เอาเสียงเขาคืนมาตอนที่เขาทำได้
ROMEO โรมิโอ โอ้ไงนะเก็กโก้โอ้คิดว่าถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วเหรอ ฝันไปเถอะเจ้าจิ้งเหลนบ้องตื้น มาฮ่าฮ่าฮ่านึกถึงสิ่งชั่วร้ายที่ฉันใช้เสียพวกนี้ทำได้สิทุกคนจะโทษพวก PJ Pest โอ้นี่มันล้ำเลิศกว่าที่ฉันคิดไว้อีก ฮะทำไมหยุดล่ะ เครื่องยนต์อาจมีอะไรผิดปกติ ดอกไม้ แต่เราไม่มีดอกไม้
ฉันลุยเอง Super Cat Speed
อย่ามาชี้นิ้วใส่ฉันแบบนี้นะพวกแกจะต้องทำตามที่ฉันบอกอย่างจับมัน ฮะ
โอเค พีเจแมส ได้เวลาพาพวก ผีเสื้อกลับบ้านอย่างนุ่มนวล
สวัสดีผีเสื้อเธออยากบินกับฉันไหม ไปทางนี้กันเถอะ
ดูสิของฉันสิเจ้าผีเสื้อ แล้วเข้าฉันจะทำให้ดูอีก
อะไรแกชอบแบบนั้นเหรอ นุ้งหนิงนุ้งหนิง
ถูกต้องลูน่าโกและฉันพยายามอยู่เหมือนกันฉันขอโทษนะเรื่องก่อนหน้านี้ผีเสื้อแต่ฉันเอาดอกไม้เท่าที่จะหาได้มาให้ นี่ ตามฉันมาเถอะนะ นั่นแหละ ดีมากผีเสื้อขอบใจ
ย่า อะไรลูน่าแมกเนตเสียเหรอ โอ้ เดี๋ยวเจ้าผีเสื้อ ไปกับพวกนั้นไม่ได้นะ ชีปะขาวอยู่ไหนกันชีปะขาว มารออะไรอยู่เจ้าพวกโง่จับมัน ฉันบอกจับมันไอชีปะขาวสมองชีปะขาว
โอ้ไงชีปะขาวอยากไปด้วยงั้นเหรอ
ด้วยความยินดีเลย
ใช่ฉันสัญญาว่าจะดีกับพวกนาย
ไม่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  ตอนนี้ฉันไม่เหลือผู้ช่วยแล้ว ไม่ยุติธรรมเลย
ดูสิแทบอยากจะสงสารลูน่าเกิลเลย
คนนกนั่นน้ำแข็งเพิ่ม
น้ำแข็งสองก้อนอยู่บนถนน ก้อนน้ำแข็งน้อยๆโอ้มันช่างยังเหลือหลาย
เกโก้ฉันมามีแผนแล้ว
เดี๋ยวก่อนฉันมีแผนที่ดีกว่า
อสรพิษตัวลื่นถ้าฉันใช้แผนของฉันตั้งแต่ทีแรกและใช้พลังพิเศษของฉันแล้วก็ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว Super Lizard Grip ถึงเวลาใช้แผนฉันแล้วพวกนายช่วยได้ด้วยการชนทางน้ำแข็งของโรมิโอให้ได้มากที่สุดพร้อมจะเล่นพินบอลน้ำแข็งหรือยัง
เฮ้ยแผนของแกโก้อาจจะได้ผลก็ได้แล้วเข้าไปชนน้ำแข็งกัน
ฮะไอหัวน้ำแข็งพวกนั้นกำลังชนทางสวยๆของฉัน ตอนนี้ฉันเหลือแค่ทางเดียวเอง
ฉันจะให้โรมิโอเห็นว่าเคลื่อนไหวบนน้ำแข็งต้องทำยังไง Super Lizard Grip ค่ะ สวัสดีโรมิโอด้วย Super Lizard Grip ฉันอยู่บนน้ำแข็งได้ดีกว่านาย
แล้วไหลเลื่อนน้ำแข็งของฉันสร้างโดยอัจฉริยะคือฉันดังนั้นไม่มีทางที่พวกสมองบ้องตื้นอย่างพวกนาย
จะชนะมันได้ มาดูกัน เอาเลยเกโก้ จับฉันไม่ได้หรอก ซูเปอร์เกโก้มาโต มา เสร็จฉันโรมิโอ เย้ Super Cat Speed โทษทีตรงนี้ไม่ว่าง
อะไรทำได้ไงแต่แก
แต่แคทบอยและต้องยอมให้ไนท์นินจาชนะนะ
อะไรนะ
แต่ลูกโป่งพวกนี้จะทำให้งานแจ่มมากเนอะเกโก้
แกทำอะไรของแกเจ้าจิ้งเหลนมือเหนียวนินจาลิโน่
โอ้
ได้ละเกโก้
อะไรไม่นั่นเค้กฉันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไนท์นินจาไม่ตามมาสงสัยเขาคงตัดใจแล้ว
แต่ว่าเธอเอาเค้กเกโก้ไปเสี่ยง
แต่ก็ได้มาแถมมีลูกโป่งอาจารย์แฟงด้วย
นายไม่ฟังเลยฉันจะจัดปาร์ตี้จิ้งเหลน
นายคิดแบบนั้นเหรอเกโก้นายต้องเห็นว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน ฮะเค้กของอาจารย์แฟงที่น่าทึ่ง
ฉันอยากได้เค้กจิ้งเหลนจริงๆแต่ฉันติดกับเค้กที่ไร้ประโยชน์นี่เว้นแต่แกอยากจะแลก
ไม่มีทางเฮ้ยใช่แลกเถอะ
ไม่เค้กอาจารย์แฟงเหรอ
ใช่เค้กนี้สุดยอดเลยนะ
นี่มันสุดยอดมากๆโดยเฉพาะถ้ากดตรงนี้
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้นี่ไม่ใช่เค้กธรรมดามันเป็นเค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบสุดๆ
เค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบเหรอ
ใช่พอไอซิ่งดอกสุดท้ายเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามันจะระเบิดวิปครีมเต็มไปหมดและพอทุกคนพยายามเช็ดมันทุกคนจะติดกับความเหนียวของมันนี่เพื่อสั่งสอนที่แกพยายามทำลายงานฉัน
ถ้าทุกคนติดหนึบจะไม่มีใครมางานวันเกิดของเกโก้ได้
ฉันขอโทษเกโก้ทั้งหมดฉันผิดเองฉันอาจทำผิดพลาดก็จริงแต่ฉันมีไอเดียแล้ว
ได้เวลาเป็นฮีโร่
เฮ้ย นี่ดูเหมือนเจ้าจิ้งเหลนเลยนี่นา
ฮะ ไม่ว้าว
แย่แล้วเกโก้
นี่แหละในสมองนก
Super Cat Speed เอาไมโครโฟนคืนมายายโจรงี่เง่า หางฉันติด
ไม่มีวัน ฉันไปคอนเสิร์ตเจเดนฮิลตันตอนกลางวันไม่ได้ คนอื่นก็อดไป I've got Jaden's golden mic and I can do just what I want.
เร็วตามลูน่าเกิลไป
ทุกคนเดี๋ยวช่วยเอาหางฉันออกหน่อย
ฉันอยากได้บัตรนั้นฉันช่วยเอง
แต่ฉันก็อยากได้เหมือนกันซุปเปอร์เก็กโกมาเซล
ว้าว
ไม่เป็นไรนะโอเลต
จ้า
เยี่ยมทีนี้ใครจะช่วยฉันจับลูน่าเกิล
ได้ยินอะไรไหมแคทบอย ไม่แน่นกน้อยตัวนี้อาจบอกเธอได้นะว่าควรให้บัตรที่เหลือกับใคร
มันเลือกยากมากนะหมายถึงพวกเธอเป็นเพื่อนฉัน อะไรเนี่ย แจ๋วนี่มันหุ่นฟลอสซี่แฟตของเธอนี่
อ๋อฉันหามันอยู่ตั้งนานแน่แต่เธอเก็บมันไว้นานแค่ไหนก็ได้นะ
ขอบใจดีจังเลย
ไม่นะถ้ามีใครติดอยู่ฉันก็แอบเก็กโก้โมบิลไม่ได้สิไม่ทันแล้วต้องรอมันไปก่อน ถ้าพวกนั้นไว้ทำออมเล็ตทำลายสถิติและฉันมาเพื่อเอามันคืน
แกหมายถึงไข่เน่าพวกนี้เหรอ เครื่องทำไข่เน่าของฉันทำมันเน่าหมดแล้วมันจะได้เหม็นสุดๆตอนที่ฉันทำมันแตกไงล่ะ
โอ้เหม็นชะมัด
ฮ่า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 
ใดไม่ช้าทุกคนจะต้องอยู่แต่ในบ้านเพื่อหลบซ่อนกลิ่นเหม็น
และฉันจะเข้าครองโลกเริ่มวิ่งดีกว่าทุกขาจิ้งเหลน
ว้าว
กลิ่นเหม็นมาแล้วเจ้ากิ้งก่าน้อย
พ้นแล้วแต่ฉันต้องเอาเกโก้โมบิลหนีกลิ่นเหม็นๆนี่ก่อน ฉันทิ้งมันไว้ไหนเนี่ย
เกโก้
หูที่นี่เหม็นจังและต้องไปไกลๆกลิ่นเหม็นนี่
รีบขึ้นเกโก้โมบิลเถอะมันอยู่ไหน
คงไม่ทำหายหรอกใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่แล้วมันแค่
สวัสดี พีเจแมส หรือควรเรียกว่า พีเจเหม็น ฉันเปิดเครื่องทำไข่เน่าแล้วนะ เตรียมเจอความเหม็นได้
และทนกลิ่นเหม็นได้พีเจแมส เราไม่ต้องใช้เกโก้โมบิลเพื่อหยุดโรมิโอหรอกฮะ
โอ้กลิ่นไข่พวกนี้เหม็นกว่าตอนแรกซะอีก
แน่นอนเจ้าหนูแมวเหมียวเครื่องทำไข่เน่าของฉันทำ มันเน่าขึ้นเน่าขึ้น
บางทีเราน่าจะหลบในเกโก้โมบิลนะ
มันอยู่ไหนเกโก้
คือว่ามันไม่จำเป็นหรอกแบบดีกว่าแบบนี้ เอ้า ฉันไม่ถึงแบบนี้ ฉันไม่ถึงแบบนี้ เอ้า นี่ จิ้งเหลนดุกดิกฉันว่าจากนี้ฉันเดินดีกว่า
เห็นไหมว่าฉันบินเก่งแค่ไหนคอยดูฉันไว้โอเลตไม่แน่เธออาจจะได้ลูกเล่นจากฉัน
ลูกเล่นแต่เธอเกือบตก
ใช่ฉันขี่ไอ้นี่สุดยอดเลยว่าไหมการบินของฉันอาจจะช่วยทีมได้เยอะ
ของเธอเหรอลืมไปแล้วหรือไงว่าใครที่บินได้
ไม่เอาน่าพวกนายช่วยทีมด้วยการบินทั้งคู่ก็ได้ ทาสีได้สวยมากไม่มีการนั่งเล่นบอลลูนสำหรับพวกเด็กตอนกลางวันอีกแล้วตอนนี้มูนี่บอลลูนเป็นของฉัน
พวกนายคอยระวังไว้ฉันจะใช้สกูตเตอร์ย่องไปเอาบอลลูนมา
มันต้องใช้ฝีมือในการบินนะ
ไม่ต้องห่วงโอเลตเรื่องนั้นไว้ใจฉันได้ด้วยทักษะของฉันมันไม่ยากหรอก
จริงเหรอ
พวกนายอย่าเถียงกันเลยฉันอาจไปเอาบอลลูนด้วยซูเปอร์เกโก้ซัมเบอร์ฟลอร์ด
การพังตัวก็เจ๋งแต่ไม่เจ๋งเท่าฉันขี่สกูตเตอร์ดูนี่ เฮ้ลูน่าเกิลเอาบอลลูนนั่นคืนมา
อ้าวที่แท้ก็เจ้าแมวเหมียวอยากได้บอลลูนคืนเหรองั้นเชิญเชิญตามสบาย
โว้ ไม่เป็นไรฉันเอาอยู่ ว้าว
ดูเหมือนเจ้าแมวเหมียวโดนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซะแล้ว
ว้าว ว้าว
แย่แล้ว
อะไรทำเสานั้นงอ
ใช้เอาไอระวังไว้อาจเป็นคนร้ายก็ได้
ฮะฮะ
เกโก้ เรานึกว่านายเป็นคนร้าย
ฉันแค่อยากมาบอกว่าลูน่าเกิร์ลมุ่งหน้าไปที่โรงเรียน
ทำไมไม่ใช้เครื่องสื่อสารพีเจล่ะ
ก็ฉันคิดว่าอาจต้องช่วยพวกเธอ
ถ้าไม่อยู่แต่ในบ้านซูเปอร์จามของนายก็จะไม่หาย
ฉันฮะ ฉันรู้ฉันจะกลับไป
โอเคแล้วพวกเราจะไปที่โรงเรียน
ถ้านายเห็นอะไรเตือนเราด้วย
โห มีชีปะขาวแสดงว่ามีลูน่าเกิล มันแค่ข้างนอกฉันควรบอกอีกสองคนแต่ถ้าตามมันไปฉันอาจเห็นว่ามันมีแผนอะไรไอเดียนี้ดีกว่าเยอะเลย เฮ้ย ฉันตามเจ้านั่นไปดีกว่ามันจะพาไปหาลูน่าเกิลรอฉันด้วยมอดบอล
โอ้โอ้กองบัญชาการผิดปกติ
ฉันเปลี่ยนมันให้กลายเป็นลูน่าแมกเนตยักษ์ประตูปิดแบบแม่เหล็กและไม่ช้าเพราะเจ้านกนั่นมันจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองจนกลายเป็นของฉัน
อะไรนะฝีมือเบอร์ดี้ของฉันเหรอเป็นไปไม่ได้
ถูกต้องแม่สมองนกเธอเป็นเจ้าของที่แย่จนนกของเธอเอาลูน่าคริสตัลฉันเข้ากองบัญชาการและตอนนี้ฉันยึดมันได้แล้วเธอเอามันขึ้นไปเถอะ
แต่ทำไมเบอร์ดี้ถึงทำฉันผิดหวังล่ะ
อาจเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้ดูแลมันเป็นอย่างดีละสิ
ฉันผิดเองฉันฝึกมันให้อาหารมันและสนใจมันเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้น เบอร์ดี้ถ้าเธอได้ยินฉัน ฉันขอโทษ สัตว์เลี้ยงไม่ใช่แค่สนุกฉันควรดูแลเธอด้วยฉันจะแก้ไขมันถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วเดี๋ยวฉันจะ
เฮ้ยดูนั่น
เบอร์ดี้ <laughs> วีวูฮู <laughs> เบอร์ดี้ฉันสัญญาจะไม่ทำให้เธอผิดหวังอีกฉันจะสร้างรังและให้อาหารและฝึกเธอทุกวันและจะเป็นเพื่อนรักกัน
เฮ้ยเสียงอะไรน่ะ
เกิดอะไรขึ้น ว้าว ลูน่าพาวเวอร์ของลูน่าก็เริ่มทำงานแล้วกองบัญชาการกำลังดูดทุกอย่างเข้ามา
ประตูกั้นไว้ได้ไม่นานหรอกถ้าทุกอย่างไหลเข้ากองบัญชาการพร้อมกันมันอาจถล่มลงมาก็ได้
พีเจแมสพวกเราต้องหยุดเรื่องนี้
บินไปที่ปลอดภัยเบอร์ดี้อยากช่วยเหรอโอเคไปเลย
ซูเปอร์เกโก้มัสโซ่
เข้าเกโก้เราทำได้
ฉันคิดว่าไม่ได้หรอกไม่มีอะไรหยุดกองบัญชาการลูน่าพาวเวอร์ได้เมื่อลูน่าคริสตัลอยู่ข้างในทุกอย่างจะเป็นของฉัน
เจ้าเกโก้หน้าโง่นั่นอยู่ไหนนะ นินจาลิโน่ออกจากรถบัสทำไมกลับขึ้นรถบัสและหยุดเจ้าเกโก้ ฮ่า
ตุ๊กแกตกใจฉันติดนะ
อยู่นี่เองนินจาลิโน่จัดการมันเลย
โอ้โอ้ดูเหมือนถึงป้ายแล้ว ซุปเปอร์เกโก้เคเบิลฟลอช
ไม่มีทาง มันมีเครื่องยิงแผ่นเหนียวหนึบ พวกเราก็ต้องมีเหมือนกัน
ไม่จำเป็นโอเลตป้อมของเรามีเครื่องป้องกันอยู่แล้ว
ใช่โอเลตเธอมาช่วยเราที่นี่ได้ไหม
คือก็ได้
สวัสดีอีกครั้งพวกพีเจหน้าโง่ยอมรับเถอะกองบัญชาการของฉันดีที่สุดและตอนนี้ฉันจะทำลายของพวกแก
ฮะ ไม่มีทางในเมื่อเรามีก้อนยิงขนของเราเอง
โอ้โอ้
นี่แน่
ค่ะไม่โดนเธอไม่ใช่นกฮูกเธอมันค้างคาวตาบอด
รอให้ฉันปรับการเล็งให้ดีก่อนเถอะ
เย้โอเลตเราทีมเดียวกันนะ
อ่าฮะอยู่นี่เองเกโก้เดี๋ยวฉันจะพาแกหมุนนิดหน่อยนะ
ว้าว
เกาะไว้กิโก้
คนนกพรึบพรับป้อมของหมอนั่นหมุนได้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่าฮะ
เกโก้การแก้ปัญหามีมากกว่าหนึ่งวิธี การวิ่งไล่โรมิโอมันไม่ได้ผลหรอกนะ
ใช่เราต้องให้โรมิโอออกมานอกพิพิธภัณฑ์เราจะได้เข้าไปและจัดการกล่องนั่นก่อนที่มันจะเสร็จ
ช้าไปหน่อยแล้วพีเจเหม็นฉันทำกล่องใหญ่แห่งความชั่วเสร็จแล้วชาดา
โอ้โอ้
ฮ่า ฮ่า ทำขนาดนั้นเพื่อธงเล็กๆเหรอฉันว่ามันก็ไม่เลวหรอกนะ มันข้ามตอนเด็ดสุดไป เย้
โอ้ดูนี่
เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้
เธอหมายถึงโรมิโอโพลิสใช่ไห
นายทำแบบนี้ได้ยังไง
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งหมดเพราะกล่องใหญ่แห่งความชั่วของฉันและการเปลี่ยนรูปร่างง่ายๆบางอย่างโอ้ทั้งหมดฉันผิดเองฉันพยายามทำแต่วิธีเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อหยุดโรมิโอถ้าฉันไม่คิดแต่จะทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีเดียวโรมิโอก็คงทำกล่องใหญ่ของเขาไม่เสร็จนี่คือกล่องใหญ่แห่งความชั่วถ้าจะหาฉันแล้วก็ฉันอยู่ข้างในนะ จะคุยโทรศัพท์
เราเข้าไปไม่ได้แน่
ฮะ จริงด้วยแคทบอยแต่ไม่แน่อาจมีทางให้โรมิโอออกมาได้ ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว เดี๋ยวมันจะโอเคแล้วโอเลตเราได้ตัวเธอแล้ว
แคทบอย เก็กโก้ฉันขอโทษนะฉันแค่อยากให้พวกเธอเห็นว่าฉันเล่นบอลเก่งนะ
แต่เรื่องนั้นน่ะพวกเรารู้แล้วโอเลต
และเธอจะเก่งกว่าถ้าเธอส่งบอล
เธอพูดถูกเกมนี้เล่นเป็นทีมและเราก็เป็นทีมเดียวกันได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วโอ้
เราต้องเอาโอเลตออกจากมูนบอลนี่
ต้องทำให้มันแตกด้วยอะไรที่แหลมๆแล้วก็ใหญ่ๆด้วย
ลองใช้เสาธงข้างนอกพิพิธภัณฑ์เป็นไงเก็กโก้เธอกลิ้งลูกบอลแคทบอยไปนำทางอยู่ข้างหน้า
อ๋อ พีเจแพทพวกนั้นอยู่ไหน
ทางนี้ซ้ายหน่อยระวังชนเสาไฟ
ฮะ อะฮะมูนบอลแกมานี่
ไม่
เฮ้ยทำไมเราช้าลงล่ะ
ลูน่าเกินเซอร์ลูน่าแมกเนตมันแรงเกินไป
โอ้โอ้รู้แล้วและต้องเล่นเป็นทีมไงเก็กโก้ใช้ super muscle แคทบอยใช้พลัง super speed และฉันใช้เอาวิงวิง
โอ้ yes เยี่ยมมากพีเจแมส ไอของไร้ประโยชน์
ทีนี้ทำให้มูนบอลแตกเลยซูเปอร์เกโก้มาโซ่
กลิ้งลูกบอลนี่ให้เร็วที่สุดเลยนะทีม
ได้
จะทำอะไรน่ะ ไม่ไม่ไม่
ว้าว
โอ้ หุ่นยนต์หยุดแมวน้อยที่จะมาขวางทางได้เหรอเนี่ย <laughs> มัดพวกมันไว้
ไม่ต้องห่วงแฟลตฟลิปของฉันจะช่วยเธอเอง
แต่นั้นไม่ใช่ท่าซูเปอร์ฮีโร่สักหน่อยมันเป็นแค่การ์ตูน
Frosty Fresh Kick and Crash โอ้
เราลงหน่อยโอเลตได้เวลาเอาเธอไปรีไซเคิลแล้วโรบอท
ไม่ปล่อยฉันนะว้าว ไม่นะแฟลตฟลิปใช้ไม่ได้เลยโอ้โอ้
โอเลตเป็นอะไรหรือเปล่า
โอเคแต่ขอโทษนะฉันใช้ท่าฟรอสซี่แฟลตทำไมนะฉันคือโอเลตโรมิโออาจเอาหนังสือที่มีค่าที่สุดไปแล้วก็ได้
ฉันได้มันมาแล้วและใจไม่ช้ามันจะเต็มไปด้วยรูปของฉัน
เร็วตามพวกมันไปใช้แชทคาต้องตามทันแน่
โอเคและหนนี้ฉันจะใช้ท่าพลังนกฮูกของฉัน ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
เธอจะเอาหนังสือเฟอร์ซี่เฟสไปทำไม
เอาไอ โอเคนกน้อยบอกฉันว่านายอยู่ นั่น
แชทคาลบ
เหมาะเจาะเลยนี่ไปอยู่หลังต้นไม้สองต้นแล้วแล้วดึงมันให้ตึงวางไว้ติดพื้นถ้าเราจะหยุดโรมิโอพวกเราจะต้องหยุดหุ่นยนต์ของเขาซะก่อน
ยังไงต่อโอเลต
ทีนี้โอเลตผู้น่าทึ่งจะใช้พลังที่น่าทึ่งของเธอเองอย่างแรก Super Air Wing ตามด้วย Owl Eye ยูฮู ดูสิโรมิโอนายยังไม่ได้หนังสือเล่มโปรดของฉันเลยนะ
อะไรเอามาโรบ็อต
นายจะต้องพยายามให้มากกว่านั้นนะ